คือผมมองปรากฏการณ์ การขับเคลื่อนของคุณทักษิณเนี่ย ในพื้นที่จังหวัดอุดร ในรอบนี้นั้น เป็นการปฏิบัติการในช่วง โค้งสุดท้ายของสงคราม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เพราะถ้าใครมองว่านี่คือการเลือกตั้ง นายกอบจ.อย่างเดียวนั้นเนื้อหาที่พูดมันไม่ใช่ แต่เป็นการสื่อความ ไปในแต่ละภาคส่วน และถ้าฟังกันดีๆถ้าธนาธรยังไม่รู้ตัวเนี่ย ดิวฮ่องกงที่คุณทักษิณออกมาเผยแพร่เนี่ย ว่าได้เตือนธนาธรว่าอย่าไปรื้อโครงสร้างเนี่ย
ครับ
ทฤษฎีการผลักปีศาจเนี่ย นะครับถ้าพรรคประชาชนยังไม่เข้าใจเนี่ย ยังต่อสู้ในลักษณะ ที่ไม่ทำการตรวจสอบอย่างเข้มข้น เพราะอาจจะยังคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคเดียวในอนาคต ที่จะร่วมรัฐบาลกันได้ ก็ดูสภาพอยู่แล้ว ว่าการดำรงอยู่ของพรรคประชาชน จะโดยอนาคตใหม่ก้าวไกลเดิมนั้นเนี่ย คือการสร้างเนี่ยนะครับ ปีศาจตัวใหม่ขึ้นมา เพื่อที่ตัวเองจะหลุดพ้นจากการเป็นปีศาจ วันนี้เนี่ยนะครับก็ยิ่งเปิดออกมาเปิดเผยชนิดที่ว่า ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร
ครับ
แต่นั่นก็คือการว่ายังจำเป็นจะต้อง มีพรรคเพื่อไทยมีทักษิณชินวัตร นะครับเพราะว่า ได้เตือนธนาธรเรื่องอย่าไปรื้อโครงสร้าง คือในทางการเมืองอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยอย่างที่ผมพยายามอธิบายที่ผ่านมาว่า ในส่วนของการเลือกตั้งนายกอบจ.ผลลัพธ์เนี่ยนะครับถ้าพรรคประชาชน ยังไม่ได้พลิกเกม นะครับต่อสู้กันอย่างถึงพริกถึงขิง อย่างที่ควรจะเป็นก็ต้องดูถัดจากนี้ไป ในระยะเวลา สิบกว่าวันนิดๆที่เหลืออยู่นั้น จะพลิกสถานการณ์ที่เป็นรอง ให้กลับมาสู้ได้หรือไม่ ผมไม่ได้วัดในเรื่องคนมาฟังปราศัยเพราะในแวดวงการเมืองก็รู้กันอยู่แล้ว ว่าที่มาอย่างไร เพราะก็เป็นการบอกล่วงหน้าว่าคนจะมาฟังเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเป็นการมาโดยธรรมชาติ มันจะกำหนดไม่ได้
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนั้น นะครับนี่ก็กลายเป็นเรื่องปกติ ในเรื่องการฟังการปราศัย ทางการเมืองกันไปแล้ว คำว่าถึงพริกถึงขิงนั้นมันไม่ใช่เรื่องว่า การเมืองยุคใหม่อะไรเพราะว่า ในส่วนของ บนเวทีเขาก็ฟาดกันเต็ม นะครับเพียงแต่ว่าการจะเอาตัวรอดเพื่อจะสร้างปีศาจขึ้นมาใหม่ และบนสถานการณ์นั้น ก็เริ่มจะไม่ไว้วางใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นถัดจากนี้ไป เพราะทุกเรื่องราวนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนคือนโยบาย สร้างความอยากให้กับประชาชนทั้งสิ้น คือไม่ต้องพูดเรื่องการครอบงำอะไรกันใหม่ให้เสียเวลาหรอก เช่นเรื่องว่าจะแจกเงินหมื่น ให้กับผู้สูงอายุเนี่ย พูดเมื่อวานนี้วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ขานรับกันมา
ครับ
แทนที่ว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังพูดก่อน คุณทักษิณจะพูดทีหลัง ดังนั้นในแต่ละเรื่องราวแม้กระทั่งบอกกับบรรดาพ่อค้ายาว่าผมกลับมาแล้วผมไม่ชอบขี้หน้ามัน
อืม
ปัญหาก็คือว่าจะใช้สงครามแบบปราบปรามแบบฆ่าตัดตอนกันต่อหรือไม่ จะเอาอีก สองพันห้าร้อย ศพกันอีกหรือเปล่า เพราะเนี่ยนะครับถ้าจะทำอย่างนั้นก็ต้องเลิกกฎหมาย นะครับและใช้วิธี ศาลเตี้ยก็คือจับฆ่ากัน วันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการออกไปที่อุดรธานีรอบนี้นั้นเนี่ย ก็เป็นการปลุก ปฏิบัติทางการเมือง อย่างครบถ้วน วันนี้ตัวคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต หลายเรื่องเนี่ยนะครับแทบทุกเรื่องก็ว่าได้ เสมือนหนึ่งว่าตัวเองนะครับเป็นผู้มีอำนาจในการปราศัย
อืม
นะครับเสมือนหนึ่งความเป็นผู้นำซึ่งก็เหนือกว่าตัวนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว แต่ละเรื่องในการแก้ไขปัญหาชาติ เสมือนหนึ่งว่านะครับว่าตัวเองคือนะครับคือมีสถานะทั้งที่จริงเป็นผู้ช่วย ในการหาเสียงและผู้ช่วยหาเสียง นายกอบจ
ครับ
แต่ว่านโยบายที่เกี่ยวข้องกับอบจไม่มีสักข้อ
ครับ
นะครับนี่คือข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจึงเองเราก็เห็นว่าการหาเสียงนายกอบจก็คือสิ่งบังหน้า
อืม
เท่านั้นเองแต่สิ่งที่ต้องการจะพูด จะพูดด้วยเหตุผลเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม จะลุกขึ้นสู้ จะปลุกอารมณ์ของผู้คน แต่ผมบอกเลยครับว่า มันไม่มีวันจะเหมือนเดิมได้อีกต่อไป มันยังมีอยู่นะครับ การไปฟังการปราศัยนี่เป็นเรื่องปกติ แต่การไปต่อสู้เนี่ยนะครับ อย่างถวายชีวิต ไม่ได้คิดว่าจะตายจะเจ็บจะติดคุกนั้น มันจะไม่เหมือนเดิมกันอีกต่อไป แววตาท่าทางอารมณ์ความรู้สึกของคนนั้น อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับต่อให้ใครไปปลุกก็ตาม วันนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่า คนหลายคนอาจจะนะครับพร้อมจะทำใจยอมรับ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ออกมาขับเคลื่อนด้วยอุดมคติ ด้วยอุดมการณ์ที่ต้องการให้บ้านเมืองดีขึ้นจริงนั้น ไม่มีใครที่อาจจะยอมรับได้ นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละมาตรการมันย้อนแย้งที่ผมพูดเมื่อวาน พูดเรื่องบ่อนการพนันออนไลน์ พูดเรื่องหวยลาวหวยฮานอย ขณะที่ตัวเองเนี่ยนะครับ เสนอเรื่องการตั้งบ่อนคาสิโนในประเทศไทย มันย้อนแย้ง คนเราถ้าคิดถึงประเทศชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริงนั้น จะต้องรู้ว่าอะไรคือผลเสียของชาติบ้านเมือง วันนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าบ่อนออนไลน์มันมีนะครับแล้วก็บอกว่ารู้ด้วยซ้ำว่าใครเล่นบ่อน แต่ปรากฏว่า ตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐาจนกระทั่งถึงรัฐบาลอุ้งอิงเนี่ย วันนี้ยังมีบ่อนออนไลน์อยู่ไหม ทนทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยกระทรวงดีอีหรือหน่วยไซเบอร์ต่างๆที่เป็นกลไกรัฐนะได้ทำการปราบจริงหรือเปล่า เพราะคุณทักษิณบอกเองว่าโทรศัพท์ทุกเครือข่ายนี่รู้หมด ว่าใครเล่น แต่ยังไม่ได้ถึงเวลาปราบเท่านั้น บ้านเมืองปล่อยแบบนี้กันได้
อืม
เยาวแล้วก็รู้ว่าเป็นเยาวชนด้วย
ครับ
แล้วปัญหาว่าพอสร้างบ่อนเนี่ยนะครับมันจะสัมพันธ์กับเรื่องบ่อนออนไลน์เนี่ยนะครับท้ายที่สุดอย่างที่ผมบอกว่าพูดเรื่องการปราบปรามยาเสพติดท้ายที่สุดคนก็เป็นพอติดการพนันมันก็ขายยา
อืม
ขายยามันก็ติดยา มันก็ขายตัว ท้ายที่สุดลักวิ่งชิงปล้นฆ่า ถามว่าบ้านเมืองมันมีความสงบบ้างไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าต้องการจะจัดการเรื่องบ่อนการพนันคุณก็ต้องเลิกทุกชนิดไม่ใช่หมายความว่านะครับปราบบ่อนการพนันอย่างหนึ่งแล้วไปตั้งบ่อนที่ใหญ่กว่าเนี่ยแม้กระทั่งว่าเรื่องหวยเหมือนกันก็เห็นกันอยู่แล้วว่าตอนหวยบนดินสองตัวสามตัวตัวเองต้องคดีติดคุกด้วยนะ
ครับ
ท้ายที่สุดนี่นะครับรายได้เข้ามานั้นว่าไปใช้ตามวัตถุประสงค์อย่างครบถ้วนบริบูรณ์หรือเปล่าคือผมพยายามที่จะสดับตับฟังในตลอดระยะเวลาสองวันเนี่ยบางทีก็ฟังบ้างอ่านบ้างแต่ได้เห็นถึงความดิ้นรนคือหลายคนคิดว่าโอ้นี่ก็ยิ่งใหญ่ประกาศศึกก็ประกาศได้ไม่นานในการต่อสู้นะครับแม้ว่าตอนที่คุณทักษิณไม่อยู่คนจะมากเนี่ยนะครับกว่าที่ไปปราศัยเป็นสิบเท่าเป็นร้อยเท่าแต่ก็เห็นแล้วว่าท้ายที่สุดมันก็ไปไม่ได้อยู่ดีเพราะเนี่ยนะครับความไม่ซื่อตรงไม่เป็นไปตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ว่าคนเป็นหรือคนตายก็ตาม วันนี้อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าในส่วน นะครับประชาชนนะครับถ้าติดตามข่าวสารการเมืองทั่วไป ก็รู้ว่าเป็นการไปแกวกหญ้าเต็มที่เลย ในส่วนของพรรคประชาชนถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจ คุณจะเป็นผู้แพ้ในระยะเวลาต่อไป วันนี้เขาขยี้เนี่ยนะครับถึงแก่น นะครับและเพื่อจะโยนทั้งหมดมาตรงนี้ นะครับแล้วก็ แล้วก็คิดว่าความจะอยู่รอดต่อไปเนี่ย นะครับมันต้องมีหาคนที่มันมันร้ายกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าการเนี่ยนะครับการปราศัยต่างๆในวันพรุ่งนี้ของพรรค พรรคประชาชนนั้นเนี่ย จะได้ออกฤทธิ์ออกเดชกันเสียบ้าง ถ้าคิดจะชนะ ในสนามอุดรธานีซึ่งยากกว่าสนามราชบุรีนะ
ครับ
นะครับสนามสนามราชบุรียังเห็นความใกล้เคียง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในสนามการเลือกตั้งก็เหมือนสงคราม นะครับ ว่า สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ในทางการต่อสู้ทางการเมืองก็เช่นเดียวกัน ปัญหาต้องทำให้คนเห็นถึงความแตกต่าง สู้จริง นะครับและเนี่ยนะครับ ไม่มีการประนีประนอมการหัวในการต่อสู้ เพราะเนี่ยครับท่วงทำนองต่างๆนั้นเขาก็ไม่ได้ไว้ไมตรีนะ แม้ว่ามาทุรสวาจาบางอย่าง ก็เท่ากับเป็นการออกมาเปลือยกายล่อนจ้อนว่าคุณได้มาเจอกับผมนะ
อืม
และผมก็ได้เตือนคุณแบบนั้นนะ นะครับพูดง่ายๆว่าเสียหมา นะครับนี่คือข้อเท็จจริง ยกเว้นว่าลุกขึ้นมาฟาดว่า วันนั้นคืออะไร เพราะเนี่ยนะครับมันเท่ากับเป็นการผลัก เพื่อตัวเองจะได้อยู่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้จังหวะท่วงทำนองแบบนี้ในทางการเมืองก็เห็นว่า นี่มันเป็นดาบที่ไร้ปราณี เพียงแต่ว่าจะคิดได้หรือคิดไม่ได้เท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องที่พูดมันจึงไม่ใช่เป็นการหาเสียงนายกอบจ
ครับ
นะครับไม่ได้บอกว่าจะต้องทำอะไร นะครับต้องการชนะคะแนนเยอะๆคะแนนน้อยๆต้องคลุมปิ๊บปิดหน้า แต่นโยบายสักข้อเรื่องนายกอบจไม่มีเห็นไหม
อืม
แต่ว่าเอาละนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อคิดว่า เมื่อเขาลากเข้าสู่เกมใหญ่เนี่ย การฟาดฟันต่างๆมันก็ต้องเป็นเรื่องของเกมใหญ่ก็ต้องดูผลถัดจากนี้ไปวันนี้อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับระยะเวลาข้างหน้าเนี่ย พอขึ้นว่าหมาเนี่ยนะครับเห่าหอน คนอยู่ส่วนคนหมาอยู่ส่วนหมานั้น
ครับ
มันสะท้อนถึงความตึงเครียดสุดขีดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจากการเดินทาง โดยสายการบินโลคอสก็ตาม จะโดยว่าติดดินอะไรก็ตามแต่ผมก็ ผมไม่เชื่อในส่วนนั้น นะครับผมก็วิเคราะห์ทางการเมืองตามความเชื่อของผม ว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับอยากให้พี่น้องประชาชน เราต้องติดตามการเมืองกระดานถัดจากนี้ไป ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับ ในแต่ละส่วน ความจริงจะกระจ่าง
ครับ
วันนี้ที่มันดีอยู่อย่างก็คือว่า แต่ละส่วนงาน นะครับ จะได้ผ่านการพิสูจน์ได้เห็นว่า จุดยืนนั้นคุณยืนอยู่ข้างใคร อยู่ข้างประเทศไทยหรืออยู่ข้างบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ต้องสงสัยเป็นอย่างอื่น ยืนข้างประเทศนะคุณไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกอื่นใดประโยชน์อื่นใด แต่ยืนข้างบุคคลทั้งที่เรื่องตำตานั้น มีได้เงินก็ไม่ได้ใช้ นะครับมีหนำซ้ำอาจจะจบที่คุกที่ตารางด้วยในคดีพันอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็ ที่ติดตามเรื่องราวเนี่ยนะครับการสดับรับฟังมาสองวันเนี่ย ผมก็มองเห็นว่า เสมือนหนึ่งไม่ใช่เลือกตั้งนายกอบจ
อืม
เพราะผลการเลือกตั้งผมเชื่อว่าคุณทักษิณไม่จำเป็นจะต้องไป
ครับ
แต่เป็นการเนี่ยนะครับเป็นการสื่อสารการเมือง นะครับไปยังส่วนต่างๆนะครับเพียงแต่ว่า บัดนี้นั้นเนี่ยนะครับ มันไม่เขียว วิมานนี้มันไม่เขียว นะครับอย่างที่เข้าใจ เพราะว่ามันถ้าเขียวอือจริงตามที่ว่าเนี่ย คงจะได้รับจากศาลให้ออกนอกประเทศที่ขออนุญาตไปแล้ว
ครับ
ปัญหาก็คือว่า หลังจากวันที่ยี่สิบสองไปนั้น จะประกาศศึก จะเดินสายทำสงครามตามที่ว่าไหม นะครับ หรือว่าคิดอ่านอื่นใดคือคือหมายความว่าสู้เต็มก็ไม่ได้ว่าสู้ตลอด นะครับสู้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจก็ได้ นะครับหรือว่าวางเชื้อกันเอาไว้ก็ได้ นะครับเพื่อได้เห็นว่าสู้ แล้วก็เล่นบทดาวพระศุกร์ถูกรังแกกันต่อไป